ก้องซด พชร์มู ตอนนี้ค่ะแหมคุณผู้ชมกับพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเสียดายมากพี่พจน์อานนท์บอกไม่มาเสียดายมากเทปนี้เพราะว่า
ค่ะ เออ โอ้โฮ
น้องก็แก๊ปเลยขอมาแทน
มาเลยค่ะเพราะว่าสนใจมาก
มากเลยเพราะว่าตอนนี้บอกก่อนนะคะว่าใครเป็นสายมูตัวจริงนะคะแล้วก็ที่ชมอยู่เรามาเจาะลึกถึงหัตถศาสตร์หมายถึงว่าศาสตร์แห่งลายมือกันเอง
ค่ะ
เขาว่ากันว่าอย่างนี้ครับแก๊สสมัยก่อนเนี่ยนะลายมือของเราเนี่ยแต่ละเส้นแต่ละเนินแต่ละโค้งเนี่ยมันสามารถบอกได้หมดเลยว่าชีวิตเราอะจะเป็นยังไงจะวิกฤตตอนไหนเจริญตอนไหนร่ำรวยยังไงใช่ไหมเราต้องระวังอะไร
ค่ะ อา อา ค่ะ
แต่ถ้าเราจะแก้ด้วยการสักลายมือเนี่ยมันจะช่วยได้จริงไหม
คือช่วยได้จริงไหมครับพี่ก้องค่ะวันนี้
อ่ะถ้าอยากรู้ใช่ไหมคำตอบอยู่ที่นี่เลยค่ะ
เออ อา
พี่ก้องมาที่ JJ Mall ชั้น2นะคะย้ำว่า JJ Mall ชั้น2มาถึงถาม ประชาชีที่นี่เลย
<laughs> ชั้นนี้เลย
บอกว่าหาหมอเก็ตหมอเก็ตหมอเก็ตสักลายมือ
ค่ะ เออ
ชี้มาอยู่ตรงนี้เลยร้านใหญ่มาก
เอ อ
เราจะมาหาหมอเก็ตนะคะที่ deva นะคะนี่เดวานี่นะเดวา
โอ้โฮต้องบอกเลยเซเลบริตีนี่มาเยอะมาก
ชั้น
ดารงดาราใช
2 มาสักลายหมอเก็ตเนี่ยเป็นหมอเก็ตสักลายมือเศรษฐีแล้วเขาหมอเป็นหมอจริงๆคุณรู้ไหมหมออะไร
่ คือเป็นหมอจริงๆเหรอครับพี่ก้องชีวิตจริง
เป็นหมอเป็นจริงชีวิตจริงเป็นหมอผิวหน้า
โอ้
เมื่อก่อนนะทำเป็นหมอผิวหน้าแล้วหมอเกตเนี่ยนะเขาก็ชอบศึกษาพวกเกี่ยวกับมูเตลูต่างๆไปศึกษาเลขศาสตร์โหราศาสตร์ศึกษาอะไรต่างๆนานาเลยแล้วก็ทำหน้าไปด้วยแต่ตอนหลังนี่สุดท้ายมาแบบ
ค่ะ อา อา
full time เลย
ก็คือมาทำอย่างเดียวเลย
มาสักลายมือเศรษฐีเลยต้องบอกก่อนว่าดาราเซเลบจองกันแน่นมากๆและบูมมากๆและหมอเกตเนี่ยนะเป็นเจ้าแม่ตัวจริงในการที่จะว่าเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่อ
ค่ะ
ในการมีของมูเตลูเยอะมากๆ
คือเต็มร้านเลยใหญ่โตมากสนใจแล้วพี่ก้องอยากไปแล้วอะเอาไปค่ะไปค่ะ
เต็มร้านเลย อ่ะ ไปหาหมอเกตในร้านดีกว่าครับไปค่ะ มาเลยค่ะน้องก๊อฟแก๊ปค่ะนี่เอาไหว้ก่อนเลยค่ะพระแม่อุมาและแม่อะไรใช่ไหมคะหรือพระแม่รัศมี
โอ้โฮไปค่ะ ค่ะ
แม่รัศมีครับ
ค่ะ
นี่ค่ะหมอเกตสักมือสักในมือเศรษฐีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับพี่
หมอเกตค่
ค่ะ
ก้องสวัสดีครับ
ะ
แกครับสวัสดีครับ
หมอเกตสักในมือเศรษฐีแห่งร้านเดวา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ ถามจริงอยากรู้เป็นหมอจริงๆไหม
ใช่ก็คือเมื่อกี้พี่ก้องบอกว่าหมอเกตนี่คือเคยเป็นหมอจริงๆเหรอคะเป็นหมอ
ตอนนี้ก็ยังเป็นหมออยู่ครับ
เกี่ยวกับอะไรคะผิวหน้า
โอเคเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลยกันเนาะ
ได้ค่ะ
นายแพทย์วิสิตกรุปยานะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อว่าหมอเกตนะครับที่เขาเรียกกันก็คือเป็นหมอทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์เลยพี่ก้อง
ค่ะ โอ้โฮอะไรบ้าง
บอกก่อนนะคุณหมอเมื่อก่อนเป็นคุณหมอรักษาผิวหน้าจริงๆ
ค่ะ
ครับผม
แต่คุณหมอเนี่ยเป็นคนชอบมูเตลูใช่ไหม
ค่ะ
ชอบมากครับอันนี้โดยส่วนตัวชอบเอง
อา
เริ่มแรกมันมาจากอะไร
อา
ทำอยู่ที่คลินิกความงามชื่อดังแห่งหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ถามว่าเราก็ไม่ได้รวยมานี่เนาะเราก็รู้สึกว่า
อืม
อยากดีอยากเด่นอยากปังคนรวยๆไฮโซมาเป็นลูกค้า
อืมสาธุ
นะเราก็ได้ถามว่าพี่มูอะไรครับทำไมพี่ปัง
อ่า
อ๋อ
ถามลูกค้า
อืม
เราก็ไปลองดู1 2 3 4ทีนี้เริ่มทั่วประเทศเลยฮะนะ
โอ
แล้วก็เห็นผลจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเชื่อว่าศาสตร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะไม่ว่าจะเป็นองค์เทพ
้
ค่ะ
หรือของเครื่องรางของขลังมีผลต่อชีวิตของเราเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจแต่ว่าสุดท้ายมันออกมาในลักษณะของการทำงานเรายอดดีขึ้นเรามีอะไรขึ้นเป็นแบบนี้
นี่อยากจะให้ดูก่อนนะใครที่มาร้านอาจารย์นะร้าน deva นะ
ครับ
เนี่ยก็จะมีพวกของต่างๆนานานะคะซึ่งอาจารย์ทำพิธีมูเตลูหมดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นเครื่องรางจากวัดต่างๆนะครับเครื่องรางเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเครื่องรางเนี่ยมีความน่ากลัวเนาะแล้วก็เข้าถึงวัยรุ่นอะไรได้ยากมากเลยรู้สึกว่าต้องเป็นคนสักขลังอะไรเท่านั้น
ใช่ไหม อาจารย์ว่าในนี้
อา
เองแต่ตอนนี้เราเอามา adapt apply ให้สวยงามน่ารัก
แต่ที่ฉันชอบสุดคือองค์นี้ค่ะ
ค่ะ ไหนครับอ๋อ
พี่จุก
องค์นี้พี่จุกค่ะอาจารย์บอกอันนี้ original
ค่ะ
เสี่ยงโชคโดยเฉพาะและก็เรื่องงานปังจนถึงขั้นได้เงินทำบุญเนี่ยเกือบ2
ขอเลย
ล้านบาท
โอ้โหสาธุ
โอ้โฮ
จากบารมีพี่จุกเลยทำให้ร้านผมมีชื่อเสียงมากขึ้นและลูกค้าก็คือเกิดปาฏิหาริย์ลูกค้ากลับไปมาขอสักลายมือแล้วเห็นผลมีเงินมีทองมากขึ้นแล้วก็เอาเงินมาทำบุญจนได้สร้างใช่ครับ
ค่ะ
อาจารย์พูดอย่างนี้อยากไปดูโซนอาจารย์ที่อาจารย์พาบอกเป็นโซนใหม่สำหรับสักเลย
ใช่ครับ
ไปดู
โอ้โฮ
ใช่ครับ
ดีกว่าอยากดูมากเลย
เป็นห้องเลยอุ๊ยอยากรู้มากเลยค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อนี่ไงสักลายมือเศรษฐีหมอเก็ตนี
เศรษฐีหมอเก็ตเลย
ใช่แล้วนะครับใช่แล้วครับแล้วก็อันนี้เปิดเป็นโซนใหม่เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเราทำเป็นกำลังทำเป็นเทวาลัยพระพิฆเนศองค์เทพให้ลูกค้าทั้งไทยและชาวต่างชาติมาไหว้
่ ยังไม่เสร็จนะให้แอบดูนิดนิดเดียวให้แอบดูนิดเดียวแอบดู
อา
เชิญเลยครับเดินดูได้เลย
นิดเดียวแค่นี้
งดงามมากนะคะ
ให้แอบดูนิดนึงนี่ ให้ดูนี่แอบไปดูเดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูใหม่แบบเต็มพื้นที่เลยเพราะอาจารย์กำลังปรับปรุงอยู่
เต็มได้เลยครับ ใช่ถูกต้องครับ
แต่วันนี้เรามาเนี่ยข้างหลังก็ยังมีนี่เห็นไหมคุณดูมีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พระแม่รัศมี
ค่ะ ค่ะ พระพิฆเนศนะคะ
ใช่
แต่ เราอยากไปดูตรงโซนสักดีกว่า
อา
ได้เลยครับ
เพราะว่าตรงนี้สักลายมือเศรษฐีมันสำคัญมากๆเลยหมอเกตขาอุ้ยอันนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็เก๋ค่ะ
อุ๊ยนี่กระเป๋าด้วยกระเป๋าเรียกทรัพย์พี่ก้อง
เนี่ ย
อันนี้อัปเดตเทรนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองร้านอะไรไม่พลาดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋า ฮวงจุ้ยรับทรัพย์
สีตามมงคลเลยนะข้างนอกม่วงข้างในเหลืองค่
ใช่ครับ
อืม
ะ
ใช่ครับแล้วแต่คนและแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันตามวัน
อ๋อ
และ
เดือน
ตามวันเดือนปี
แถมนะคะมวลสาร
มวลสารที่สำคัญที่สุดคือเป็นของคุณย่าบุญเรือนเป็นต้นตำรับกระเป๋าตังรับทรัพย์
อ๋อเหรอคะ
แต่อันนี้ก็คือโซนสำคัญมากเลยอันนี้คือโซนที่คุณหมอเนี่ยใครจะมาสักลายมือต้องที่นี่เลย
ค่ะเสื้อหมอเก็ตเลย นั่งประจำการเลยเออ
อันนี้เป็น ผู้
ผู้ช่วย
อ๋อเหรอคะ
ช่วยสักลายมือ
แต่ของคุณหมอบอกก่อนว่าที่นี่มันมีเด็ดอยู่อย่างหนึ่ง
อา
ครับ
คือถ้าจะมาสักลายมือเศรษฐีกับหมอเกต
ค่ะ
จะเจอหมอเกตทุกคน
ถูกต้อง
อ๋อ
ใช่ไหม
ต้องเจอผมทุกเคส ได้หมดถูกหมดเลย
ในห้องนี้ค่ะ
ถูกต้องครับ
ไปเลยค่
โอ้ไปเลย
เชิญเลยคร
ะ
ค่ะอยากเห็นมากตื่น
ับ
คุณผู้ชมค่ะก้องซดพชร์มูวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กับร้าน deva หมอเกทสักลายมือนะคะ วันนี้เรามาต่อกันว่าการสักลายมือเสริมดวงในแบบฉบับหมอเกทจะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ห้องนี้คือห้องส่วนตัวของหมอเกทเลยซึ่งทุกคนจะต้องเจอหมอเกทที่นี่
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ทำไมต้องเจอหมอเกทในถามหน่อย
เพราะว่าที่เนี่ยครับเรา สักลายมือเนี่ยทุกคนลายมือจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเราที่เนี่ยเราจะไม่สักเป็น pattern มา10คนทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกเคสเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นคอร์สเล็กคอร์สใหญ่ต้องเจอผมเพราะว่าเรามีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ลายมือ
อ๋อ อืม
เราก็จะมา
ค่ะ
ดึงลายมือที่เขาต้องปรับต้องแก้ ทุกเคสเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเจอผมแน่นอนสบายใจได้
อ๋อ
โอ้โฮ
เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
จะบอกก่อนไม่ใช่แค่นั้นนะ
ค่ะ
ที่นี่เวลาสักอะองค์ประธานที่นี่คืออะไรคะหมอ
ที่นี่ครับจะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
เป็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ปู่พุทธเจ้าและ
พ่อปู่อือลือ
พ่อปู่อือ
นะฮะที่
อ๋อพระปู่อือลือ
ลือซึ่งตอนนี้กำลังโด่ง
ตอนนี้
นาคราชค่ะ
ดังมากๆเลยและนี่อะไรหมอเกท
อันนี้นะครับ ที่เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าผมอะชอบความเขาเรียกว่าอันเนี้ยถ้าสายจตุคามรามเทพเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นมีดที่สุดของที่สุดของท่านอันเนี้ยครึ่งล้าน
โอ้เหรอดูได้ไหม
ได้ครับอันเนี้ยบอกไว้ที่บอกว่าราคาแพงไม่ใช่อะไรเป็นของส่วนตัวเราควรที่จะบูชาเก็บเงียบๆถูกต้อง
นี่เป็นงาช้างหมดเลย
อืม
แต่อันเนี้ยเราเอามาเสกให้ลูกค้าทุกคน
อ๋อนะคะ
อาจารย์
ครับ
เส้นลายมือแก้ได้จริงใช่ไหม
เสริมเติมปรับได้จริงอันนี้ต้องบอกว่าได้จริงถ้าทำถูกศาสตร์ได้จริง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่พวกเราเชื่อ
อืม
ถูกต้องผมก็เชื่อ
อ่ะคราวนี้มาเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ครับ
ดูซิเนี่ยน้องสาวดิฉันเนี่ย
ครับผม
อาจารย์ดูหน่อยเมื่อไหร่จะดังสักที
เมื่อไหร่จะมีเงินเมื่อไหร่จะรวยคะ
แล้วมันจะลืมตัวไหมดังแล้วมันจะลืมตัวกับกล้องไหมถึงว่า
<laughs>
ไม่ลืม
มันจะจำกล้องไม่ได้ไหม
ค่ะ
อะไร
อ๋อถ้าดังแล้วลืมหรือเปล่าใช่ไหมครับ
เนรคุณไหมอกตัญญูไหม
<laughs>
มาถึงก่อนเลยนะครับพี่ก้องครับเราจะต้องให้เป็นการเคารพครูบาอาจารย์เพื่อให้รู้ก่อนว่าคุณคือใครอ่ะเดี๋ยวยกพานได้เลยครับ
ค่ะ
ตั้งจิตบอกองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
มันยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าเป็นใคร
ชื่อสกุลและขอพรวันนี้ อ่ะวางเลยครับ
นี่จริงจังเลยใช่ไหม
จริงจังมากเลยค่ะพี่ก้องขา
ค่ะ
<chuckles> 40
ธนะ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 สัญญาสัตลายพุทธสัญญาสิทธิทั้งหลายเป็นตามสัญญาเทวดาทั้งหลายพุทธสัญญารังสันติมาสัญญาตามสัญญาอิติปิโสภควายมนะราชโนทเวสมโนมังสุขังอังสุปโตทเวสมโนจตุมาราชิกายกปันตาปปุริโตเวสพุสาพุทธังอารังพุทโธทเวสมโนนโมพุทธายะปูเวเจ้าขาเมตตาเชิญเสด็จลงมาเป็นเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องกลางกระหม่อมประทานเงินงานโชคลาภวาสนาให้กายสังขารนี้ร่ำรวยมาเศรษฐีมาเศรษฐีขอเบิกยันมงคลพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเศษเสเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิยันมงกุฎพระพุทธเจ้าคุ้มครองกายสังขารนี้ณบัดนี้เทิน
มันรู้สึกไงบ้างคะแก๊ป
รู้สึกดีมากค่ะ เมื่อกี้ที่สักลายมือไปนะคะ บอกเลยว่าไม่เจ็บด้วย แล้วก็ได้ความรู้ก่อนที่จะทำ แล้วก็รู้สึกสบายใจมาก
ต้องกลับมาเติมให้เต็มนะ
ต้องมาเติมค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่เต็มต้องให้อาจารย์เติมให้เต็มใหม่วันนี้เวลาไม่
ใช่
ครับผม
แล้วลงนะด้วย
พอนะ อาจารย์ขามีอะไรฝากถึงผู้ชมบ้าง
การสักลายมือเศรษฐีนะครับเนาะจริงๆนี่คือว่าอยากจะบอกว่าสักที่ไหนก็ได้แหละเพราะว่าตอนนี้มีหลายๆที่ไม่จำเป็นต้องของร้านหมอเกตหรอกแต่ว่าขอให้คุณ research ดูว่า1อาจารย์สักเป็นยังไงแล้วความรู้ที่เป็นมาตรฐานสากลหรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะว่าสักเส้นผิดอ่ะชีวิตมันเปลี่ยนจริงๆเพราะฉะนั้นแต่ละคนหมอเกตยึดว่ามันไม่เป็น pattern แน่นอนเพราะมาที่เนี่ยทุกคนเส้นจะไม่เหมือนกันมุมองศาต่างๆความยาวความสั้นที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เวลาสักเส้นเนี่ยเราอยากให้เส้นจางนะเพราะว่าเรานี้ต้องการเส้นจริงที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเส้นจริงที่เกิดขึ้นอันนี้สำคัญที่สุดแต่เส้นสีแดงที่เราสักไปเนี่ยจะทำให้เป็นการนำร่องทำเราเหมือนทำถนนจากที่มันขรุขระพังเนี่ยลาดคอนกรีตให้คุณเดินทางไปได้ง่ายขึ้นตามวิถีชีวิตการทำงานของคุณและอยากฝากบอกอย่างนึงคือว่าการสักลายมือบางคนบอกว่าโอ้ก็ไม่ต้องทำงานสิสักแล้วก็รวยพี่ครับ ศรัทธากับงมงายต่างกันอยู่นิดนึงก็คือว่าอันเนี้ยเราศรัทธาเราเชื่อว่าศาสตร์นี้มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงคุณมาทำมีกำลังใจกลับไปได้ศาสตร์ที่ถูกต้องรีบไปทำงานเลยเดี๋ยวผลลัพธ์จะดีขึ้น เป็นแบบนี้นะครับนี่คือคำว่าศรัทธาครับ
ค่ะ
นี่อาจารย์พูดน่ารักมากเลยบอกก่อนนะคะบอกก่อนใครอยากจะติดต่ออาจารย์หรืออยากจะมาดูอยากมาสักอาจารย์ก็ช่องทางการติดต่อนะก็เป็น
ค่ะ
Facebook นะคะสักลายมือเศรษฐีหมอเกทนะคะอยู่ที่ห้างเจเจมอชั้น2นะคะ
ค่ะ
ชื่อเดวา
ค่ะ
มันง่ายถามเลยว่าเดวาหรือว่าหมอเกทไหนหาเจอทุกคน
หลังเคอรี่
ถามเลยหมอเกทนะถามเขาไปตลอดทางเขารู้หมดเลยหมอเก
อ๋อ ขอบคุณ
รู้หมดเลย
ตหมอเกตสักลายมือเศรษฐีนะคะ
ใช่ใช่ครับ
นะคะ
เปิดนะคะตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม
ค่ะ
แต่สำคัญต้องจองคิวค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
098 นะคะ 5649666 098 564 966 นะคะหรือว่า Line @deva มีแอดนะคะ deva DEVA นะคะราคาเริ่มต้นที่ 1,900 บาทเป็นต้นไป
ถูกต้อง
แต่จะเจอหมอเกตเนี่ยนะคะถ้าเกิดจะหมอเกตสักเองเนี่ยจะต้องคุยเองทีหนึ่ง
ถูกต้องครับก็จะเป็นคอร์สบนสุด
นะคะ แต่อย่างน้อยอ่ะ ทั้งไงเจอแน่
อ๋อทุกคนทุกเคสทุกคนเจอและผมเสกให้ทุกคน
เจอแน่
โอ้โฮ
เจอแล้วก็ปิ
สบายใจได้
เจอตอนเริ่มสักและหลังสักเสร็จก็เจอทุกคนเจอทุกคนแต่ถ้าเกิดอาจารย์สักเองต้องอีกแบบนึงก็มาคุยกัน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ส่วนตัว นะคะอ่ะอย่าลืมนะคะส่งมาได้เลยขอบคุณอาจารย์เกตมากหมอเกต
ขอบคุณมากค่ะหมอเกต
ขอบคุณครับพี่ก้องคุณก๊อฟ
มาก
ค่ะ
แก๊ปขอบคุณ
หมอเกตน่า
โอ้โ
มากนะ
รัก
ฮ
ครับ
มากเลยแล้วบอกว่ามาถึงก็เดี๋ยวจะไปไหว้พระต่อเนี่ย
ใช่
เรียนเชิญเลยครับ
เดี๋ยวจะไหว้องค์ต่างๆญาติของไหว้เยอะมากศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ศักดิ์สิทธิ์มาก ของแก๊ปจะไปดูไอ้นี่ด้วยเหมือนกับว่าของอะค่ะเครื่องประดับด้วยใช่จะเสริมด้วยค่ะ
กำไรใช่ไหมครับอ๋อกำไรสายโม
งั้นคุณผู้ชมอย่าพลาดตอนนี้พี่พศกับก้องนะคะจะรออยู่ที่สตูเหมือนเดิมค่ะเจอกันสตูค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู